ซ้ำไม่ซ้ำบลัชออนทั้งหมดนี่ค่ะ เยอะมาก ที่ตัวนี้กันเลย 2P นะคะ ซ้ำแน่นอน แต่ว่าอาจจะสีอื่น สีม่วงคือแบบม่วงมาก ที่ของลากาสอันนี้ซ้ำค่ะ อันนี้ไม่ซ้ำเพราะว่าสี neutral แบบยังไงดีอะทุกคน แต่ว่ามันสีสวย ส่วนตัวนี้ซ้ำเพราะว่าเป็น PH บัตรพิมพ์ชอบสีนะคะ น่ารักมาก ต่อไปคือ อันนี้ของแบรนด์ Parlor Balm นะคะ พิมพ์ไม่ซ้ำเพราะว่ากว่าน้องจะหมดก็คงนานมาก คือไม่ค่อยชอบกลิ่นด้วยนะคะ เป็นสีชมพู ก็สามารถทาแบบนี้ได้เลย คือมันง่าย พิมก็เลยซื้อมา มานะคะคือบลัชดอกไม้ของ 4U2 นะคะ พิมพ์ซ้ำเพราะว่าสวยมากแบบสีแบบมี shimmer วิงวิงอยู่ข้างใน ถัดมาคือของ a m u นะคะ เป็นประมาณนี้ a m u สีน่ารักนะคะ พิมพ์ได้มาตอน1แถม1ด้วยล่ะ นี่ ได้มากับเบอร์ 03 นะคะ ซ้ำ สีสวย pigment แน่น แต่ที่เขาบอกว่าติดทนพิมพ์รู้สึกว่า ของพิมพ์อะไม่ทนมากเท่าไหร่ ถัดมาคือของเปียนะคะ ไม่ซ้ำสีติดขาวมาก แต่ว่าเอามาทาให้แก้มอะป๊อปป๊อปได้อันนี้นะ ถัดมาคือของลากาเบอร์นี้ พิมพ์ชอบสีนี้เขามาก ซ้ำ ของ 2P นะคะ เบอร์ 03 ซ้ำแต่ว่าคือถ้าตรงนี้น้องหมดนะทุกคน สีนี้มันจะดูแบบเฉยๆมาก แต่ถ้าเอาสองสีนี้ผสมกันนะมันจะแบบสวยมากอะ่ะตัวนี้นะคะของชามิดอยากซ้ำอยู่ทุกคนแต่ว่า แบบคือใช้จนน้องน่าจะหมดอายุไปแล้วอะทุกคน สีน้องสวยนะคะ ตัวนี้ซ้ำราคาถูกสีสวย ถัดมาคือของคาเกะพิมพ์ซื้อมาตอน1แถม1เหมือนกัน มีสีนี้ก็สีส้มนะคะ ไม่ซ้ำนะคะ เพราะรู้สึกว่ามันเป็นม่วงที่พิมพ์อะไม่คุ้นไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะคะ อันนี้ ถัดมาคือของ ODBO นะคะ สีม่วง อาจจะซ้ำทุกคน สีม่วงสวย หมดแล้ว บ๊ายบุย